ยังไม่ไม่แรงใช่ไหม อยู่ ตาย
วันนี้เตรียมของสำหรับไปย้ายโต๊ะที่โขงเจียมนะคะ ถ้าใครต้องการปูผ้าโต๊ะสนุกหรือว่าย้ายโต๊ะสนุกก็ติดต่อพี่ตี๋ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ ค่ะ